หายเหตุใดพวกท่านยังไม่ไปนอนกัน นี่ก็ดึกมากแล้ว ข้าเริ่มง่วงแล้วละสิ พวกท่านไปนอนกันเถอะ หา อะไรนะ ไอ้เจ้าเด็กบ้านี่ พวกเรากำลังพูดเรื่องความเป็นความตายของตระกูลจวินอยู่แท้ๆ แต่เขากลับบอกว่าง่วงอยากนอนงั้นหรือ เขาเหนื่อยมากมั้ง เขาไม่รู้หรือไงว่าตระกูลจวินอยู่ในช่วงความเป็นความตายจริงๆ เอ้ยให้ตายเถอะไอ้เจ้าเด็กบ้านี่มันใจไม้ไส้ละกรรมจริงๆ ใจดำเหลือเกิน เอาเถอะพวกเรากลับกันดีกว่า เอาละตอนนี้ข้าต้องรีบไปหาเจ้านกกระเรียนและเจ้าหมีใหญ่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วละ ไม่เช่นนั้นมันอาจจะกลายเป็นการโจมตีพวกเราเอง ถ้าหากเขาไม่รู้ว่าใครเป็นพวกเราบ้าง ดังนั้นถ้าไอ้เจ้าสองตัวนั่นมันกล้าโจมตีของทหารฝั่งเดียวกันเองแล้วก็มันจะจบไม่สวยแน่ ช่างเป็นความรู้สึกที่สบายยิ่งนัก นี่นะหรอที่ที่อันตรายที่สุดและเป็นที่ที่โหดร้ายที่สุดในทวีปนะสำหรับข้าแล้วมันเป็นสถานที่สบายจริงๆ นี่มันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเลยป่าเตียนฟ้าแห่งนี้ไม่รู้ว่ามีสัตว์ซวนอยู่กี่ตัวกันแน่ที่ซ่อนอยู่ ในความเป็นจริงแล้วที่นี่เต็มไปด้วยกับดักมากมายเลยก็ว่าได้ถ้าหากพลาดไปแม้แต่นิดแล้วก็คงโดนสัตว์ซวนที่นี่ถล่มยับแน่ แต่สำหรับข้านายน้อยผู้นี้แล้วก็เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจิบจ้อย เจ้าได้นำกำลังคนเข้าไปต่อสู้หรือยัง แน่นอน เจ้าพวกมนุษย์พวกนั้นด้วยความที่พวกมันหยิ่งยโสพวกมันจะได้รับศึกหนักในครั้งนี้แน่นอน เอาละตอนนี้ข้าขอตัวก่อน ถ้าหากไม่มีอะไรที่สำคัญหรือจำเป็นจริงๆ ไม่ต้องติดต่อข้ามา เจ้าสามารถตัดสินใจได้เองเลย ตอนนี้ข้ารู้สึกว่ากำลังจะทะลวงขั้นไปได้ และความแข็งแกร่งในร่างกายของข้าในตอนนี้ก็ไม่สามารถควบคุมที่จะหยุดยั้งไม่ให้ทะลวงขั้นไปได้แล้ว นี่มันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆที่จะเก็บกั้นมันไว้อีกต่อไป การต่อสู้ในครั้งนี้ช่างมาในเวลาที่แย่จริงๆ แน่นอนว่าพี่ใหญ่ของพวกเราจะต้องทะลวงขั้นได้อย่างง่ายดายแน่นอน และพี่ใหญ่สามารถทำเรื่องที่สำคัญของท่านได้ พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วง ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกข้าเป็นคนจัดการเอง ข้ารับรองว่าจะไม่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น ดี งั้นต่อไปเรามาตัดสินใจเจ้าเสือดาวน้อยนี่กันดีกว่า เอาละก่อนอื่นเลยเจ้าต้องดูแลมันเป็นอย่างดี และเจ้าต้องพยายามหาเจ้าของของมันก่อนที่ศึกตัดสินจะมาถึง แล้วก็อย่าพยายามทำร้ายมันโดยเด็ดขาด เอาละข้าค่อนข้างมั่นใจว่าเจ้าของของเจ้าหนูนี่จะเป็นคนของตระกูลตูกูจากเมืองเทียนเซียง นั่นจะเป็นข้อได้เปรียบที่เราจะสามารถสืบสวนและการมาของเขาได้ในที่นี้ ดูเหมือนว่าความสามารถของพี่ใหญ่เราจะเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะเนี่ย ถ้าหากว่าพี่ใหญ่สามารถทะลวงระดับไปขั้นที่ 12 ของสัดส่วนได้ เขาก็คงจะเก่งกว่าราชารุ่นก่อนใช่ไหม ข้าคงได้เพียงแต่เฝ้ามองและรอความหวังที่จะเดินไปบนเส้นทางของข้าแบบนั้นในชีวิตนี้บ้าง พวกเราสองคนนะติดอยู่ในระดับที่ 10 และพวกเราจะถึงระดับที่ 11 ได้ในชีวิตนี้ พวกเราคงต้องจุดธูปและถวายแก่เทพเจ้าแล้วละ ในที่สุดเราก็ค้นพบคนที่สามารถช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดได้หลังจากผ่านความยากลำบากมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นเงื่อนไขในการช่วยเหลือของเขาก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร แต่ไอ้เจ้าหลี่จุนเทียนนั่นมันมาขัดขวาง เอาละข้าจะจับตาแก่นั่นแล้วมาจิ้มน้ำพริกกิน มันเป็นความผิดของไอ้เจ้าสารเลวหลี่จุนเทียนนั่นทั้งหมดเลย และลูกชายที่โชคร้ายของมันด้วย ถ้าหากเราสามารถทำภารกิจได้เสร็จก่อน เราก็คงไม่ต้องมาทำการต่อสู้ที่ใหญ่ขนาดนี้ พอเลยเจ้าหยุดแกล้งเจ้าตัวน้อยนั้นได้แล้ว ถ้าหากเจ้าแกล้งมันและมันเกิดตายขึ้นมา เจ้าจะได้ตายตามมันไปอย่างแน่นอน ชายผู้เชี่ยวชาญที่สวมหน้ากากคนนั้นต้องมีส่วนเกี่ยวข้องและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเจ้าหนูนี่อย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าหากเจ้าทำเจ้านี่เป็นอะไรไปขึ้นมาแล้วล่ะก็พวกเราจะไปเหลืออะไรล่ะ ขอโทษด้วยละกันเจ้าหนูน้อย ช่างเถอะข้าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราชางูนางกำลังมองหาผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ของป่าเทียนฟ้าอยู่หรือไม่ ข้าไม่รู้จริงๆว่านางทำเช่นนั้นในเวลาแบบนี้ได้อย่างไร ถึงแม้ว่าข้าจะเริ่มต้นการค้นหาลมหายใจของเจ้าหมีและเจ้านกกระเรียนนั่นตั้งแต่เริ่มแรก แต่ว่าป่าเทียนฟ้านี่มันช่างมีขนาดใหญ่เสียจริง เดี๋ยวก่อน ในพื้นที่ข้างหน้านี้เต็มไปด้วยหมอกพิษมากมาย มันสามารถฆ่าระดับซวนได้ในทันที ถ้าหากข้าไม่ใช้ยินหยางนี้ออกมาแล้วก็ข้าในตอนนี้คงเหลือแต่กระดูกไปแล้ว มีคนอยู่ตรงนั้นงั้นเหรอ โอเคครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง True Wallet ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย